สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปพายเรือคายัคค่ะ มาอยู่กันที่บ้านประมงโฮมสเตย์นะคะ อยู่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ เขาก็จะมีบ้านพักตากอากาศติดคลองให้เราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจ SUP board ชั่วโมงละ สองร้อย ส่วนเรือคายัคนะคะ ชั่วโมงละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนั่งเลยนะคะ จะนั่งลงไปประมาณนี้ เอาตัวลงไปพร้อมๆกัน แล้วคนพายก็จะอยู่ฝั่งทางด้านนี้จะพายถนัดกว่านะคะ แล้วก็หยิบไม้พายมาเลย ส่วนขาเราก็จะให้อยู่ตรงล็อกของมันเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆพายออกจากฝั่งได้เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆก็ดีมากเลยนะคะ โดยคนเขาจะชอบมาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ เพราะว่าจะไม่ร้อนมากนะคะ น้ำเย็นมากๆเลยนะทุกคน ถ้ามองดูดีๆก็จะเห็นปูได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมีความใสมาก ที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นต้นแสมนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นฉากไว้ป้องกันพายุแล้วก็คลื่นได้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะลึกมากเกินไปนะคะ พอเราพายมาอีกถึงฝั่งเนี่ย ก็จะนี่ตื้นๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเห็นใครอยู่ตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปคุยกับเขากันค่ะ
กลับมาอยู่นี่ได้สามเดือนเอง
ค่ะ
สิบกว่าตัวเองครับ มีตัวใหญ่ตัวอยู่ข้างล่าง
ขอให้หาได้เยอะๆนะคะ
ตรงนี้เขาสร้างมาไว้สำหรับให้หอยเข้ามาอยู่นะคะ แล้วเราก็จะมาเก็บน้องได้ในที่นี้เลย และนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าเราได้ฝึกกล้ามเนื้อแขนและฝึกการทรงตัวค่ะ ถ้าใครไปมาแล้วก็ถ่ายรูปมาอวดกันได้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ